สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปกับการทำคลิปในช่อง YouTube ช่องนี้ วันนี้ก็จะกลับมากับกิจกรรม บทเพลงสั่นไหวในใบแก้วนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ของเมืองมอนสแตกจะเกี่ยวข้องกับเลเซอร์โดยตรงนะครับผมก็ถ้าใครไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี้ยมันเล่นยังไงนะครับก็สามารถดูตามคลิปผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ แรกเริ่มนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องเสร็จ quest หลักของเนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้ก่อนซึ่ง quest เนี่ยครับจะอยู่ที่กิจกรรมเลยให้กดตามผมได้เลยนะชื่อ quest แรกนะครับจะชื่อว่าเสียงที่พัดลอยมาจากที่ไกลนะครับผมให้เริ่มได้ได้เลยครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องตรงนี้ครับผมขออนุญาต skip ข้ามไปนะเพราะมันยาวนานมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสี่อันกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเล่น quest เนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะปลดล็อกตำราออกมาหนึ่งตำราโดยตำรานี้ครับจะมี quest ให้เราเนี่ยทำทั้งหมดสี่ quest เป็นกิจกรรมทั้งหมดสี่ part นั่นเองครับผมโดยวันแรกของกิจกรรมนี้นะครับเราสามารถทำได้แค่สอง part เท่านั้นนะโดยผมจะมาสอนในการเล่น part แรกก่อนนะครับจะชื่อว่าเงาลึกลับในป่านั่นเองครับผมจะเป็นการจับหมูป่าในป่านะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากให้เรามาที่จุด mark ตำแหน่งของในการเล่นกิจกรรม part แรกนะครับผมจะเป็นฝูงหมูป่าตรงนี้มันจะขึ้นสอนเราในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะโดยกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องเดินไปตีหมูป่านะครับผมโดยการตีหมูป่าเนี่ยจะใช้การโจมตีแบบปกติเท่านั้นเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ skill ธาตุได้เองนะครับ พอเราตีหมูป่าไปตัวนึงเนี่ยมันก็จะมีคะแนนขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับผมให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะให้ได้คะแนนเยอะที่สุดภายในเวลาที่กำหนดครับบนพื้นเนี่ยจะมีออร่าสีเหลืองๆให้เราเก็บพอเราไปเก็บมานะครับจะมีโล่ดาบขึ้นมาที่ตัวเราซึ่งโล่ดาบตัวนี้นะครับสามารถกัน damage เพิ่มเลือดแล้วก็สามารถเพิ่ม damage ให้ตัวเราได้ด้วยครับ ยิ่งเก็บก็จะยิ่งทำกิจกรรมได้ไวขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ควรเก็บมาแล้วก็ไปตีหมูป่านะครับผมพอเราตีไปได้สักพักนะครับจะมีหมูป่าของทุ่งหิมะเนี่ยออกมาตัวหมูป่าทุ่งหิมะเนี่ยจะมีคะแนนเยอะเป็นพิเศษนะครับผมแนะนำว่าให้ตีหมูป่าทุ่งหิมะกันก่อนนะ จะเห็นได้ว่าในกิจกรรมนี้นะครับจะมีเสาอยู่ตาม map ด้วยเสาแต่ละเสาเนี่ยครับถ้าเกิดมันมีออร่าออกมาเนี่ยให้เราล่อหมูป่านะครับพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถวิ่งชนเสาได้ถ้ามันวิ่งชนเสานะครับจะถูกจับครับผมและจะทำให้มันติด stun นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมใน part ที่หนึ่งพอเราเล่นเสร็จเนี่ยก็สามารถกดรับ Primogem ได้เลยนะเดี๋ยวจะไปต่อกันใน part ที่สองกันนะครับผมไปดูกันต่อเลยครับ กิจกรรมใน part ที่สองนะครับจะชื่อว่าการจู่โจมมันดุเดือดให้เรากดนำทางกิจกรรมไปได้เลยจะเห็นว่าแต่ละจุดใน map นะครับจะมี monster รอเราอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ ตัวนะให้เราเดินเข้าไปก็ตี monster ให้หมดแค่นั้นเลยครับ ถ้าสังเกตดีนะครับจะเห็นว่าบนพื้นเนี่ยมันจะมีออร่าลมอยู่ให้เราไปเก็บออร่าลมนะครับผมแล้วกดสลับเปลี่ยนตัว monster นะครับจะถูกกระแสลมนะครับรวบไปอยู่ตรงกลางนะจะเป็นการช่วยให้เราเคลียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ
無限化せよ。直呪言。
จากที่เราเคลียร์ monster ในกลุ่มตรงนั้นเสร็จนะครับผมการที่เราจะไปจุดต่อไปได้เนี่ยเราสามารถเดินตามกระแสลมที่มันเปิดขึ้นมาให้ได้เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันจะมีวงให้เราเดินบินล่อนไปเลยนะอันนี้เราไม่จำเป็นต้อง warp ไปที่จุดนั้นๆนะครับผม พอเรามาถึง wave สุดท้ายนะครับผมจะเห็นได้ว่า wave สุดท้ายเนี่ย monster ตัวบอสนะครับจะมีวงแหวนสีเขียวอยู่ด้านล่างที่พื้นนะ ถ้ามีวงแหวนขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ให้เราเคลียร์ monster ลูกๆมันตัวรอบๆก่อนนะครับผมเพราะว่า monster บอสเนี่ยมันจะได้รับ buff จากลูกๆของมันครับ ถ้าเราไม่ตีลูกมันก่อนเนี่ยมันก็จะคอย heal นะ แนะนำว่าตีลูกก่อนจะเป็นการช่วยให้เราเคลียร์ได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากเราเคลียร์เสร็จนะครับก็สามารถกดรับรางวัลตามผมเลยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ หลังจากที่เรารับกิจกรรมใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมอย่าลืมไปรับรางวัลกิจกรรมใน part รวมกันด้วยนะครับผมจะอยู่หน้าแรกของกิจกรรมเลยให้เรากดไปที่มุมซ้ายล่างได้เลยนะจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเล่นกิจกรรมวันที่หนึ่งครบเนี่ยจะได้รับประมาณสองร้อยเก้าสิบแต้มสามารถรับรางวัลขั้นที่หนึ่งได้แล้วนะครับผมโดยขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะแจกหอกใหม่เป็นหอก Wind Spear เป็นหอกสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองครับผมเป็นหอกที่แบบใช้ได้กับทุกตัวละครเลยก็ถ้าใครอยากได้หอกฟรีใช้นะครับก็สามารถมากดรับตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้แหละครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับ